โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ 6.4 นะครับ ถ้าในหนังสือก็จะเป็นหน้าที่ 17 เนาะ นะครับ หน้าที่ 17 กิจกรรม 6.4 นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะทดลองอะไรนะครับ ก็โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือว่าในกิจกรรมเนี้ย เขาให้เราต่อวงจรแบบนี้เลยนะครับ มองเห็นนะครับ แล้วก็มีคำถามก็คือว่าเขาอยากจะรู้ว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ถ่าน นะครับหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ย1ก้อน2ก้อน3ก้อนแล้วก็4ก้อนเนี่ย มันจะมีค่า ของกระแสไฟฟ้าแล้วก็ ค่าของความต่างศักย์เป็นยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็เขาจะในกิจกรรมเขาจะมีให้เขียนกราฟด้วย นะ แต่พื้นฐานคือเราต้องรู้ว่า ใน ถ่านแต่ละก้อนเนี่ยจะให้ค่ากระแส เท่าไหร่ แล้วก็ให้ค่าความต่างศักย์เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวครูแขกจะวัดในส่วนของกระแสไฟฟ้าก่อนนะครับ เอาแค่ก้อนเดียวก่อนเนาะ ถ้าวัดกระแสไฟฟ้าครูก็ต้อง ปรับ นะครับมัลติมิเตอร์มาอยู่ที่ ตัวแอมแปร์เพราะว่าแอมแปร์เป็นหน่วยของกระแสเนาะ หลังจากนั้น เราก็เอาแอมมิเตอร์เนี่ยมาต่อ อนุกรมเข้ากับวงจร ก็คือต่อเรียงเข้าไปเลยนะครับ มาดูค่าของกระแสเท่าไหร่ เรียนมองเห็นนะ ถ้าคุณครูแขกดู คร่าวๆตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 175 นะครับถึง 177 ประมาณนี้นะครับ 175 ถึง 177 นะ ก็ตีสักว่าประมาณสัก 170 โอ้ไปถึง 180 เลยนะ 179 เอาอย่างนี้แล้วกันประมาณสัก 180 นะครับตัวเลขไม่นิ่งเนาะ ประมาณสัก 180 แล้วกัน โอเค 1 ก้อนให้กระแส 180 แอมแปร์นะครับ 180 แอมแปร์ โอเคคราวนี้ถ้าเกิดว่า 2 ก้อนเป็นยังไง มาดูกันเราก็ต่อ เสียบไฟฟ้าเข้าไปอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ขั้วลบ เจอกับขั้วบวก ต่อเข้าไปอีกหนึ่งอัน โอเค ต่อเรียบร้อย คราวนี้มาดูค่ากระแสเท่าไหร่นะครับ 2 ก้อนนะ มองเห็นนะครับ ไฟขึ้นแล้ว อยู่ที่ 200 สวิงอยู่เนาะ ประมาณ 254 ครับ 2 ก้อนนะ ประมาณ 254 นะครับ แล้วก็แสงสว่างเพิ่มมากขึ้นนะ 250 แล้วกัน ประมาณ 250 เนาะ ที่ประมาณ 250 แอมแปร์ นะครับ ถ้า 2 ก้อนนะครับ คราวนี้มาดู 3 ก้อน 3 ก้อนอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เพิ่มนี้เข้ามานะครับ 1 อัน โอเค ใส่เข้าไปเรียบร้อย นี่นะครับ 3 ก้อนนะครับ เรามาดูว่า 3 ก้อนเท่าไหร่เนาะ อันนี้หลุด โอเคครับ เรียบร้อย มาดูค่าของ แอมมิเตอร์ นะ สึกจะมองกล้องเห็นไหม มองเห็นนะ โอ้โห สว่างจ้ามากนะครับ ตัวนี้ กระแสไฟฟ้าอยู่ที่ 320 นะครับ 320 แอมแปร์ นะครับ 3 ก้อนอยู่ที่ 320 แอมแปร์ โอเค สุดท้ายมาที่ 4 ก้อนนะ 4ก้อนมากที่สุดเลย มาดูว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ นักเรียนมองชัดไหม <laughs> พอดีถ่ายคนเดียวมันก็เลยอาจจะไม่สะดวกนะครับ แต่ดูตัวเลขแล้วกันนะ โอ้โหอันนี้สว่างจ้ามาก เอาเข้ากล้องหน่อยสว่างจ้ามาก นะ ตัวเลขนะครับ จะอยู่ที่320เนาะ ประมาณ320ประมาณนี้320แอมแปร์ โอเค นั่นคือตัวเลขที่เราได้จากการทดลองนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้ กระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ย คราวนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เราจะ วัด ค่าของศักย์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวครูแขกพอดไว้นิดหนึ่ง โอเคนะครับต่อไปเราจะมาวัดในส่วนของ ความต่างศักย์นะครับ ความต่างศักย์เราก็จะต่อ วงจรแบบนี้เนาะ แล้วเราจะเอา โวลต์มิเตอร์นะครับ เอาโวลต์มิเตอร์มาต่อขนาน เข้ากับหลอดไฟตัวนี้ นะครับเราจะเอาโพรบวัดที่ตัวนี้เลย ต่างกันนะ เป็นการต่อโวลต์มิเตอร์ก็คือใช้ต่อแบบขนานนะครับ มาดูว่าถ้า1ก้อน ความต่างศักย์เท่าไหร่ มาดูกัน โอเคมาแล้วนะครับ อยู่ที่ 1.05 นะครับ 1.05 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 1 ก้อนได้ความต่างศักย์อยู่ที่ 1.05 โวลต์ นะครับ โอเค เรามาดู ถ้าเราใส่ไป 2 อันเป็นยังไง โอเคนี้คุณแขกใส่ไป2อันแล้วนะครับ แล้วก็ต่อตัวนี้ใหม่ โอเคนะ ความสว่างมากขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวเลขของ ความต่างศักย์จะเป็นเท่าไหร่มาดูกัน ตัวเลข อยู่ที่ 1.94 1.94 นะครับ 2 ก้อน 1.94 มาดู 3 ก้อนบ้าง โอเค 3 ก้อนนะครับ แสงสว่างมากขึ้นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ 3 ก้อน มาดูว่าความต่างศักย์เท่าไหร่ กี่โวลต์ มองเห็นไหมครับ ขึ้นไปอยู่ที่ 2.11 นะครับ 2.11 โวลต์นะครับ 3 ก้อนนะ ต่อไปสุดท้าย 4 ก้อน โอเค ใส่ไปแล้วนะครับ 4 ก้อนนะ ต่อวงจร โอ้นี่สว่างมาก สว่างมากๆ ลองดูโวลต์มิเตอร์นะครับ มองเห็นไหมครับ อยู่ที่ 3.04 นะครับ ประมาณ 3.01 3.01 นะ 4 ก้อน โอเค การทดลองนี้ทำให้เรารู้ว่าค่าของความต่างศักย์แล้วก็กระแสไฟฟ้าเมื่อแบตเตอรี่นะครับจำนวนก้อนต่างกันเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำในกิจกรรมที่ 6.4 นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในการทดลองต่อไปนะครับ